กำลังเดินไปขึ้นเรือแล้วนะคะ ใช่ไหมโกย่า
ใช่ครับ
ไปโก อ่ะไปป้าเรียกแล้วค่ะ กำลังตื่นเต้นกับเรือขนทรายมีพ่วงไปกี่อัน
แม่จริงๆเขาไม่ได้ฝนหนักแน่นอนแต่ว่ามีเยอะมาก
เยอะมากมันยาวขนาดไหน1 2 3 4 5ครับ อ๋อเครื่องบินเจอเครื่องบินข้างบนนะคะ นู่นค่ะไปแล้ว แล้วอะไรกันคะ น้องลาลาอะไรลูก แจกสมบัติกัน
เฮ้ยอันนั้นมา
น้องมา
อยากดูบิ๊กไหม
โก้ <laughs> ก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยทุกคนก็จะเห็นนะทางก็จะเล็กมากสามารถเช่าจักรยานขับก็ได้นะ
แม่เขาจะไป
อ๋อเดี๋ยวนี้มีจักรยานไฟฟ้าด้วยนะคะ โอ้ยกูยากกลัวหมา ไหนหมาไปไหนหมามันก็กลัวเรา ร้านหยุด2 ถึง 3นะคะป้าสุยสทิปอยากกินขนมหวานอ้าวเด็กๆมา นี่มีเครื่องปั้นดินเผาให้ดูด้วยนะคะ มีร้านอะไรอีกคะอ้าวมีขนมอีกแล้ว ทำไม แวะทุกร้านเลยนะคะเด็กๆโอ้นี่ขนมสมัยแม่เป็นเด็กๆน้ำเต้าปูปลา ทำไมเด็กๆเจอร้านบ่อยจังเลยคะอีกคะ น้องอะไรอีกคะ ไม่เอาแล้วมีรูบิกแล้วนะคะเดี๋ยวไปกินไอศครีมกัน ทานไอติมกันนะคะ ไหนเด็กๆช่วยไอติมหน่อยไหนไอติมของทุกคนอยู่ไหนคะ
เชียร์เชียร์
เชียร์ เชียร์เชียร์
อุ้ยเลอะเลย
เชียร์
เลอะเลย
เชียร์ พวกกาแฟนะคะ คือแบบหอมมากใช่ปะ สุดมากอะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบนี่มีเล่นดนตรีสดกันตรงนี้นะคะ เด็กไปกันละ ไปเลี้ยวขวา
ครับเจอทางนะครับ
สรุปต้องเลี้ยวซ้าย
นี้ ใช่ครับ
ทำไมรู้อ่ะ
ที่บอก
เมื่อกี้พี่เดินสวนมาเลยบอกอ่ะไปเฮีย เดินไปหน่อยเร็วค่ะ ทุกคนรออยู่ ก็เห็นว่าชีวิตริมน้ำใช่ปะนั่งดูเรือเท่มากนู้นเรือมาแล้วบายเรือ อันนี้ร้านขนมมงคลนะคะ มาซื้ออะไร หมดเลยอะค่ะ คะ นำมาดูก่อนว่าเป็นยังไงเนี่ย ดูก่อน
ไม่ให้กิน
คะ
ชอบไหมคะ เอาไหม
สุดท้ายก็เอา
เอาไหม น้องเอาไหม
yes นั่นเห็นไหมสุดท้ายก็แล้วแลกไอติมเลย
เอาโอเค
เดี๋ยวใส่ถุงไปกินบนรถ อันนี้เขาเรียกว่าตลกรับประทานนะคะ คนนี้ คะ เฮียอยู่ไหนคะ วิ่งเลย เฮียอยู่ทางนี้กลับมา เฮียอยู่ทางนี้กลับมา เมาแล้ว
งานของย่าวันนี้นะคะ
ไว นี่นะคะ เจอพี่ๆทีมกำลังจะวิ่งรอบเกาะเกร็ด เราไปวิ่งด้วยได้ไหม ตาไปวิ่งกับพี่ปะ เอาเล่นรูบิกอยู่ มาแล้วนะคะอาจจะเจ๊ครับ ไปกัน <laughs> พี่เดี๋ยวพี่จะวิ่ง นี่ป้าจะพาเดินไปไหนต่อ ไปหาอะไรกินต่อนะคะ ไปกันได้ข่าวเพิ่งกินข้าวเที่ยงก่อนมาถึงหิวอีกแล้ว อันนี้คืออะไรโกย่า โอ่งมังกรไงไม่รู้จักหรอ
เมื่อกี้แค่แบบนี้เป็นไหม
นี่นะคะ เด็กๆเด็กสมัยนี้ไม่รู้จักโอ่งมังกร เราหลบแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าพี่กำลังวิ่งไปนะคะโกย่าวิ่งสู้กับพี่เปล่า
แต่วิ่งสู้ให้ได้
วิ่งสู้ให้ได้โอเค เอาไปเลยไหม
นั่นไงเขาลงมาอยู่
<laughs>
โอ้ยจ้ะ
โกย่าวิ่งแข่งกับพี่ไปทางนู้นแล้วนะคะ
อันดับสอง
ตาหลบพี่หน่อยตาหลบพี่หน่อย ตาชิดซ้าย เอาไปแล้วเหรอ โกย่าวิ่งโกย่าไปวิ่งแข่งกับพี่ นาราไปวิ่งแข่งกับพี่กับเฮียป่ะ เมื่อกี้อยู่เล่นๆโอ้นั่นไงอยู่นู่น เป็นไงบ้างวิ่งทันเขาเปล่า แสบพี่แสบ แวะคาเฟ่ที่นี่นะคะนั่งพัก แต่โกย่านั้นวิ่งไปเรียบร้อยแล้วพ่อเดินไปตาม วนวิ่งกลับมาแล้วมาเร็วมานั่งพักกินน้ำที่นี่ก่อนครับ วิ่งไปถึงเส้นชัยยังเมื่อกี้ เส้นชัยยัง ขึ้นไป ค่ะเรามาอยู่โจรมุมตึกนะคะ มาเด็กๆหาที่นั่งกัน เมนูที่เรากินเนาะเอาน้ำอะไรคะ
น้ำตัวละค่ะ
น้ำโซดาค่ะ เฮียล่ะคะ
ป้าขยะ
เฮียสั่งน้ำอะไรกัน
ป้าขยะของกูย่า
เฮียสั่งน้ำอะไร
สั่งน้ำอะไรครับตักสั่งบัวไว้นะ
kiss หน่อย kiss กันหน่อย kiss เน่งน้อง kiss โอ้ย แท็กท่าเท่ๆ แปลงร่าง โอ้ยเฮ้ยดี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  ค่ะพี่ก็กำลังทำเครื่องดื่มให้พวกเราอยู่ ไหนเด็กๆพามาดูโกแก่ เห็นนะนี่มีโกแก่ด้วย
มีบอลลูนด้วยมีอันนี้ด้วย
อ๋อมียางมัดผมด้วยนะคะ
มีบอลลูนอันนี้มากับอันนี้ก็ได้สิ เย้
คืออะไรนะคะ
ปลาวาย
ไหนกินให้ดูหน่อย รสชาติมันเป็นยังไงคะ เยี่ยมไหมคะ
อร่อย
อร่อยมาก ถ้าอร่อยให้หัวเราะดังๆ
ฮ่าฮ่า
วาย ครับขึ้นเรือกันโกย่า be careful นะ ปลานะคะ นี่มาให้น้องรับตังทอน ปลาเอาไปเอาปลาไป ปลามันได้ยินเสียงเรามันมาแล้วเห็นไหมนาลา ซิดดาว ไม่ยกก้นขึ้นค่ะ
แล้วเรากำลังตาลงแล้ว
เอาไปเอาให้นกเหรอ โอเค ไปขึ้นรถไปล้างมือนะคะเด็กๆ
อย่าลืมกดไลค์ให้ช่อง3NA Channel ด้วยครับ
ด้วยค่ะหนูเป็นผู้หญิง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย